วันนี้จะอ่านพุทธวจนะให้ฟังในเรื่อง ความพลัดพรากจากของรักของชอบใจย่อมมี ในหนังสือพุทธวจนะหมวดธรรมฉบับจิตมโนวิญญาณหน้าหนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ด จากพระไตรปิฎกฉบับสยามรัฐเฉพาะในส่วนพุทธวจนะเล่มที่สิบ หน้าที่หนึ่งร้อยหกสิบเจ็ดข้อที่หนึ่งร้อยสามสิบห้า อานนท์ เธออย่าได้เศร้าโศกเสียใจไปเลย เราได้บอกไว้ก่อนแล้วไม่ใช่หรือว่า ความเป็นต่างๆความพลัดพรากความเป็นอย่างอื่น จากของรักของชอบใจทั้งสิ้นย่อมมี อานนท์ ข้อนั้น จะได้มาแต่ที่ไหนเล่า สิ่งใดเกิดขึ้นแล้วเป็นแล้วอันปัจจัยปรุงแต่งแล้ว มีความแตกทำลายไปเป็นธรรมดาว่าสิ่งนี้อย่าแตกทำลายไปเลยดังนี้ ย่อมไม่ใช่ฐานะที่จะมีได้ อานนท์เธอได้อุปถากตถาคต ด้วยกายกรรมที่ประกอบด้วยเมตตา อันเกื้อกูลเป็นความสุขอย่างสม่ำเสมอ หาประมาณไม่ได้มาช้านาน เธอได้อุปถากตถาคต ด้วยวจีกรรมที่ประกอบด้วยเมตตา อันเกื้อกูลเป็นความสุขอย่างสม่ำเสมอ หาประมาณไม่ได้มาช้านาน เธอได้อุปถากตถาคต ด้วยมโนกรรมที่ประกอบด้วยเมตตา อันเกื้อกูลเป็นความสุขอย่างสม่ำเสมอ หาประมาณไม่ได้มาช้านาน อานนท์เธอได้กระทำบุญไว้แล้ว เธอจงประกอบความเพียรเถิด แล้วจะเป็นผู้ไม่มีอาสวะโดยพลัน ภิกขุทั้งหลาย อรหันตสัมมาสัมพุทธะทั้งหลายเหล่าใด ที่ได้มีแล้วในกาลก่อน ภิกขุผู้เป็นอุปถากอันเลิศของพระผู้มีพระภาคเหล่านั้น ก็เลิศเสมอกันกับอานนท์ของเรานี้ ภิกขุทั้งหลาย อรหันตสัมมาสัมพุทธะทั้งหลายเหล่าใดที่จะมีในอนาคต ภิกขุผู้เป็นอุปถากอันเลิศของพระผู้มีพระภาคเหล่านั้น ก็เลิศเสมอกันกับอานนท์ของเรานี้ ภิกขุทั้งหลาย อานนท์เป็นบัณฑิต ย่อมรู้เวลาที่เหมาะสมเพื่อจะเข้าเฝ้าตถาคตว่า นี้เป็นเวลาของภิกขุทั้งหลาย นี้เป็นเวลาของภิกขุณีทั้งหลาย นี้เป็นเวลาของอุบาสกทั้งหลาย นี้เป็นเวลาของ อุบาสิกาทั้งหลาย นี้เป็นเวลาของเหล่าพระราชา นี้เป็นเวลาของเหล่ามหาอมาตย์ของพระราชา นี้เป็นเวลาของเดรัจฉีทั้งหลาย นี้เป็นเวลาของสาวกเดรัจฉีทั้งหลาย ดังนี้